จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อยานพรีเดเตอร์ได้ตกลงมาโลก และปล่อยฝูงเอเลี่ยนออกมากำเนิดพรีเดเลียนที่ทั้งดุร้ายและทรงพลังพรีเดเตอร์นักล่าจึงถูกส่งมาจัดการทำให้มนุษย์จะต้องเอาชีวิตรอดท่ามกลางศึกนรกของนักล่าต่างดาว สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ อย่างเอเลี่ยนปะทะพรีเดเตอร์ภาคที่ สอง ปี สองพันเจ็ด กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ จากตอนจบภาคแรกที่สกาที่บาดเจ็บสาหัสก่อนที่จะมีซีโนมอร์ฟเกิดขึ้น ในฐานะตัวปรสิตที่มีชื่อว่าพรีเดเลียน โดยที่พรีเดเตอร์ตัวอื่นๆ ยังไม่รู้ว่าแม้ว่ามันจะเป็นตัวน้อย แต่มันก็โตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนมันไล่ฆ่าพรีเดเตอร์ตัวอื่นไปมากมาย จนทำให้พรีเดเตอร์อีกตัวยิงสู้กับมัน แต่มันว่องไวกว่าที่คิด เลยทำให้ยิงไม่โดน ก่อนที่ยานนั้นจะร่วงลงมาสู่พื้นโลกอีกครั้ง ณ เมืองกันนิสัน รัฐโคโลราโด จังหวะนั้นก็มีสองพ่อลูก คุณพ่อมีชื่อว่าบัดดี้ ส่วนลูกชายมีชื่อว่าแซม ที่กำลังฝึกการล่าสัตว์ก็เห็นวัตถุจากท้องฟ้าตกลงจากชั้นบรรยากาศมาที่ป่าที่พวกเขาอยู่แถวนั้นพอดี จากนั้นทั้งสองพ่อลูกก็มาดูที่เกิดเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น โดยที่มือเฟสฮักเกอร์มันก็ค่อยๆไต่กระจกออกมา ทว่าตัวคุณพ่อนั้นรับรู้ได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง เขาเลยรีบเตือนให้ลูกชายให้ระวังตัว และรีบหนีออกจากยานนั้น แล้วเป็นจังหวะที่มีตัวพรีเดเตอร์ที่บาดเจ็บ มันเห็นเจ้าพรีเดเลียนมันกำลังจะหนี มันเลยใช้ระเบิดติดแขนของมัน เสมือนว่านี่คือระเบิดพลีชีพ สุดท้ายก็ระเบิดทั้งยานเพื่อฆ่ามันทันที ส่วนสองพ่อลูกที่พยายามจะหนีก็โดนเฟสฮักเกอร์ที่รออยู่แล้วไล่ล่าพวกเขา จากนั้นคุณพ่อบอกให้ลูกชายซ่อนตัวก่อน มันก็พุ่งมาเล่นงานตัวคุณพ่อ แล้วผู้เป็นพ่อก็ยิงสู้มันจนตายหนึ่งตัว ทว่าคุณพ่อโชคร้ายที่เขาไม่รู้ว่าเลือดของมันมีกรด เขาเลยโดนเลือดที่สาดใส่แขนจนตัดแขนออกมาอย่างสยอง แล้วเขาก็โดนมันตะครุบหน้าอย่างรวดเร็ว ส่วนลูกชายที่หลบซ่อนตัวเขาก็ไม่รอดเช่นกันครับ โดนเฟสฮักเกอร์ตะครุบหน้าทำให้พวกเขาทั้งสองนั้นไม่รอดทั้งคู่ หลังจากชะตากรรมอันน่าเศร้าของสองพ่อลูกผ่านไป ข้อมูลที่เกิดขึ้นมันได้ส่งต่อมาที่ดาวของเจ้าพรีเดเตอร์ มันได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือ และออกเดินทางไปยังโลก แต่ก็โดนเจ้าพรีเดเลียนเล่นงานอีก คราวนี้ไม่ใช่พรีเดเตอร์ไก่อ่อนแล้ว ซึ่งตัวที่รับสารจากยานที่ตกสู่โลก มันก็คือพรีเดเตอร์ชั้น Honor หรือพรีเดเตอร์ชั้นสูง แล้วเจ้าพรีเดเตอร์ชั้นสูงตัวนั้น มันมีชื่อว่าวูฟเหตุที่เจ้าวูฟมันมียศสูง เพราะประสบการณ์การล่าและการเอาชนะศัตรูก่อนที่มันจะนั่งไปที่ยานของมัน เพื่อไปจัดการกับเจ้าพรีเดเลียน และซีโนมอฟที่หลงเหลืออยู่ให้สิ้นซาก กลับมาที่เมืองกันนิสัน หนุ่มละตินคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอ็ดดี้โมราเลส เอ็ดดี้นั้นเป็นนายอำเภอที่พาเพื่อนของเขาชื่อดัลลัสฮาวเวิร์ดซึ่งดัลลัสนั้นหายหน้าหายตาไปจากเมืองมานาน เลยทำให้ทั้งสองได้พูดคุยด้วยกัน จากนั้นชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าริกกี้เขาเป็นน้องชายของดัลลัสที่มาทำงานที่ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งเป็นงานพาร์ทไทม์ซึ่งเพื่อนเขาได้ฝากให้ริกกี้ไปส่งที่ย่านหนึ่ง แต่ตัวริกกี้ไม่ได้อยากไป เพราะมันเป็นโซนของสาวในสเปคของเขา ซึ่งเธอมีชื่อว่าเจสซี่ ซึ่งเขานั้นแอบชอบเธอมากๆ แต่เธอมีแฟนที่คุมท้ายเธออยู่ ซึ่งแฟนคนนั้นชื่อเดล และขึ้นชื่อเรื่องบูลลี่ริกกี้สุดๆเลย แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ต้องไปส่งให้ที่บ้านเจสซี่อย่างเลี่ยงไม่ได้ เพื่อที่ตัวเขาจะได้ไม่ต้องกระทบกระทั่งที่ทำงานเขา เมื่อริกกี้จำใจมาส่งพิซซ่าที่บ้านเจสซี่ เจสซี่ก็มาต้อนรับริกกี้อย่างดี ทว่าเธอไม่ได้อยู่แค่กับเพื่อนๆของเธอเท่านั้น เธอยังอยู่กับเดล ชายหนุ่มปากปีจอแฟนของเธออีกด้วย เดลมาปุ๊บก็ปากหมาและดูถูกอาชีพส่งพิซซ่าของริกกี้ทันทีเลยล่ะครับ แต่ริกกี้ไม่ใช่คนที่จะยอมโดนแกล้งฝ่ายเดียว ก็เลยพูดเสียดแทงเดลว่า กูรู้นะว่าใครสั่งพิซซ่าไอ้หน้าไส้กรอก ซึ่งมันเป็นการชูนิ้วกลางใส่แบบไม่หยาบกระด้างทำเอาเดลที่ถนัดแกล้งคนอื่นก็ถึงกับของขึ้นเลยครับ นั่นทำให้เดลเข้าไปชกต่อยริกกี้ที่เดินทางกลับตามปกติทันที ไม่เพียงแค่นั้นเดลก็ยังยกพวกมารุมสกรัมริกกี้แบบหมาหมู่รุมหนึ่ง จนเจสซี่กับเพื่อนสาวของเธอเข้ามาห้ามแฟนหนุ่มที่ทำเกินเลย แต่เดลยังไม่จบ ก็ยังกระชากกุญแจรถของริกกี้ทิ้งท่อระบายน้ำโดยไม่สนว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกยังไง ตัดกลับมาที่ตำรวจคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเร เขามาทำหน้าที่ตระเวนเพื่อจับพวก homeless หรือพวกคนไร้บ้านที่ชอบอาศัยอะไรที่มั่วซั่วไปหมด เรจึงเข้าไปตักเตือนว่าที่นี่ไม่ใช่ที่นอนของนาย ถ้าจะนอนก็ไปนอนให้มันดีๆกว่านี้หน่อย พอคนไร้บ้านคนนั้นจะออกไป ทุกอย่างเขาต้องช็อกทันที เมื่อสุนัขของคนไร้บ้านคนนั้น ดันคาบแขนที่ถูกเลือดเป็นกรดของ facehugger ตัดจนขาดเข้ามาด้วย นั่นทำให้เรช็อกมากจนเขาต้องวิทยุไปหานายอำเภอด้วยความตกใจทันที ซึ่งมันก็บ่งบอกว่ามีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นที่เมืองนี้แล้วล่ะครับ ต่อมาหญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอมีชื่อว่าเคลลี่โอไบรอัน กลับมายังกันนิสันหลังจากปลดประจำการในหน่วยนาวิกโยธิน ซึ่งเธอนั้นตั้งใจกลับมาพบหน้าพบตากับครอบครัว เมื่อมาถึงบ้านเธอก็กลับมาพบกับทิม สามีของเธอ และมอลลี่ลูกสาวตัวน้อยๆ ที่กำลังน่ารักของเธอครับ ในคืนนั้นมอลลี่กำลังเข้านอน เคลลี่เธอก็ทำหน้าที่เป็นแม่ที่ดีหลังจากหายหน้าหายตาไปนาน พอเคลลี่จะเล่านิทาน ลูกก็เหมือนจะดื้อกับเธอ เลยทำให้ทิมต้องอยู่ข้างเธอ ในเวลาเล่านิทานเพื่อให้ราบรื่นกันในบ้าน เนื่องจากด้วยความที่ห่างบ้านมานาน เลยทำให้ลูกสาวนั้นสนิทกับพ่อมากเสียอีกครับ การทำหน้าที่แม่ในขณะที่ลูกเริ่มเป็นตัวของตัวเอง จึงค่อนข้างท้าทายสำหรับเธอ ในขณะเดียวกันริกกี้ที่หัวเสียกับเดลที่หมาหมู่ใส่เขา จนเขากลับบ้านมาเจอกับดาลัสพอดีครับทว่าสองพี่น้องไม่ค่อยสนิทกัน เนื่องจากเขาเคยติดคุกติดตารางมาก่อน เลยทำให้น้องไม่อยากเชื่อ สิ่งเดียวที่เขาต้องการนั่นคือไม้เบสบอล เพื่อที่เขาจะเอาไปสัดหน้าเดล แต่ดัลลาสห้ามน้องชายไว้ แล้วบอกก่อนว่าใจเย็นไอ้ทิศแต่ริกกี้ยืนกรานคำเดียวว่าส่งไม้เบสบอลมา ดัลลาสเลยถามว่าเรื่องมันเป็นมายังไง นายเล่าให้ฟังหน่อยสิ เขาพยายามปลอบให้น้องใจเย็นลงก่อน จนริกกี้เริ่มมีท่าทีเย็นลงบ้างแล้ว จึงเล่าให้ฟังว่าเขาโดนไอ้เดลมันขโมยกุญแจแล้วทิ้งท่อระบายน้ำ ดัลลัสเห็นใจน้องแล้วบอกว่าเดี๋ยวเขาอาสาจะไปตามหากุญแจให้ นายใจเย็นๆก่อนนะ ซึ่งสีหน้าริกกี้นั้นไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ เพราะตัวเขานั้นอยากได้ทั้งกุญแจคืน และซัดหน้าเดลคืนไปพร้อมๆกันมากกว่าครับ ในเวลาเดียวกัน กลุ่ม homeless นั้นก็อยู่ด้วยกัน สาม คน โดยมีสุนัขสีดำตัวเดิมเป็นเพื่อนของพวกเขา แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เริ่มขึ้น เมื่อจู่ๆก็มี facehugger มาจากไหนไม่รู้ก็มาคุกคามพวกเขา ก่อนที่ซีโนมอร์ฟจะโผล่มาเล่นงานจนกลุ่ม homeless ขวัญหนีดีฝ่อกันทั่วหน้า หนำซ้ำ นั่นทำให้พวก homeless คนอื่นๆ โดน facehugger ตะครุบหน้าวางไข่เป็นที่เรียบร้อย และหญิงที่อยู่ในกลุ่ม homeless นั้นหนีไม่รอดโดนซีโนมอร์ฟเล่นงานเข้า เรียกได้ว่ากลุ่มนี้ไม่มีใครรอดสักคนเลยล่ะครับ ตัดมาที่เจ้าวูฟพรีเดเตอร์ชั้นสูง มันก็ไว้อาลัยให้กับพวกที่ตายในยานนั้น พร้อมกับหยิบสิ่งของที่จำเป็นต่อการล่า และก็ทำลายหลักฐานทิ้ง เพื่อปล่อยให้พวกที่ตายด้วยพรีเดเลียนไปอย่างหมดห่วง จังหวะนั้นเองดัลลัสก็ช่วยริกกี้หากุญแจรถที่เดลทิ้งลงไป ทั้งสองช่วยกันควานหาได้สักพัก จนกระทั่งริกกี้ส่องไฟฉายมาดูอีกฟาก เขาก็ต้องตกใจเมื่อเจอซีโนมอร์ฟน้อยมันอ้าปากทำเอาดัลลัสที่ช่วยน้องชายหากุญแจก็ถามเขาว่านายตกใจอะไร หน้าซีดยังกับโดนผีหลอกกลางวันแสกๆ และยังคิดว่าน้องชายเขาตกใจเจอหนู แต่ริกกี้บอกว่ามันไม่ใช่หนู ในขณะที่ริกกี้กำลังหากุญแจอยู่นั้น ดัลลัสก็ต้องงงทันทีเมื่อมีคราบประหลาดลอยมากับผิวน้ำ ซึ่งคราบนั้นมันเป็นคราบของซีโนมอร์ฟที่ลอกออกมาคล้ายๆ กับคราบงูเพื่อการเจริญเติบโต ก่อนที่จะมีเสียงประหลาดดังขึ้น จึงเตือนน้องชายที่ได้กุญแจรถที่เขาตามหามานานแล้ว บอกให้ออกไปจากที่นี่ เนื่องจากตัวเขานั้นเริ่มเห็นท่าไม่ดี ตัดมาที่กลุ่มนายอำเภอ ระดมกำลังพลตามที่เรแจ้งมา เพื่อตามหาบัดดี้กับแซมสองพ่อลูกที่หายไปในตอนต้นเรื่อง โดยที่พวกเขาไม่รู้ว่าเจ้าวูฟมันมองมาทางพวกนายอำเภอนับสิบ แต่ตามหายังไงก็ไม่เจอสักที เนื่องจากมันอยู่ใกล้ๆศพสองพ่อลูกผู้โชคร้ายจาก facehugger มันก็เอาน้ำสีฟ้าราดศพเพื่อทำลายหลักฐาน ซึ่งน้ำสีฟ้านั้นมันเป็นได้ทั้งย่อยสลายศพและสมานแผลในขณะเดียวกัน ยังไม่ทันที่เจ้าพรีเดเตอร์อย่างเจ้าวูฟได้ทำลายศพเสร็จ เรก็มาเจอเจ้าวูฟอยู่พอดี เขาพยายามซุ่มมองดูความผิดปกติเผื่อจะเตรียมจับกลุ่ม แต่ความซวยดันบังเกิดเข้าตอนเสียงวิทยุมาทางเรเสียอย่างนั้นครับ เลยทำให้เจ้าวูฟรู้ตัวเข้า เรเห็นท่าไม่ดีก็รีบหนีเอาชีวิตรอด ทว่าเจ้าวูฟใช้กรงเล็บที่เป็นอาวุธของมันฆ่าเรจนสิ้นใจตายทันที ในเช้าวันต่อมา เอ็ดดี้ก็มีนัดเจอกับดัลลัสที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ทั้งสองพูดคุยกันตามประสาเพื่อน แต่ทุกอย่างดันเปลี่ยนไป เมื่อมีเด็กเสิร์ฟคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแครี เธอเข้ามาถามเอ็ดดี้ว่าเมื่อคืนตามหากันทั้งคืนเลยหรอทำไมสามีของเธอไม่กลับบ้านสักทีเลยล่ะ ในตอนนี้จะเฉลยว่าแครีนั้นเป็นภรรยาของเรนั่นเอง ซึ่งเธอไม่รู้ชะตากรรมของสามีของตนเอง ทว่าเอ็ดดี้บอกว่าไม่ได้ทั้งคืนขนาดนั้น เราสิ้นสุดการค้นหาตั้งแต่ตีสองแล้วนะคุณ ป่านนี้น่าจะกลับบ้านกันแล้วสิแครีเลยงง ก่อนที่เธอจะตอบด้วยเสียงเครียดว่า ฉันนึกว่าเรอยู่กับคุณเสียอีกนะเอ็ดดี้ เขาไม่เคยขาดการติดต่อกับฉันเลย หากมีเรื่องสุดวิสัยจริง ๆ นั่นทำให้เอ็ดดี้เริ่มเป็นห่วงเรขึ้นมาเลยล่ะครับ ซึ่งเรนั้นก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเขาด้วย พอเขาได้เบาะแสการหายไปจากปากแครี เลยทำให้เอ็ดดี้รีบออกตามหาเรทันทีครับ จนเข้ามาในป่าใหญ่ ซึ่งเป็นที่ที่ตามหาศพสองพ่อลูก ทันใดนั้นเอ็ดดี้ต้องช็อกมากเมื่อเห็นศพของเรแขวนอยู่บนต้นไม้ โดยมีแมลงวันตอมศพออกมาจนดูสยองเลยทีเดียวครับ อีกทั้งเอ็ดดี้ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าใครทำเรได้ผิดมนุษย์มนาขนาดนี้ ตัดมาที่ริกกี้ที่ขับรถมาเจอกับเจสซี่ ซึ่งเจสซี่เข้ามาทักทายเขาเหมือนเธอจะรู้อยู่แล้วว่าริกกี้แอบชอบเธอจริง ๆ ตอนที่เธอจะชักชวนริกกี้เนื่องจากเธอเบื่อผู้ชายอย่างเดลเต็มทนไปว่า ริกกี้ คืนนี้เราสองคนไปว่ายน้ำหลังโรงเรียนด้วยกันไหมจ๊ะ มานึกถึงวันวานที่เคยมีแค่เรา พอริกกี้ออกจากรถก็ถามว่าให้นึกถึงตอนที่ยังไม่คบกับเดลนะหรอ เจสซี่ก็เปิดเผยมาว่าเธอกับเดลเลิกรากันไปแล้ว นั่นทำให้ริกกี้เหมือนได้แรงอกทันที เมื่อสาวที่เขาชอบนั้นไฟเขียวให้เขา ตัดมาทางเจ้าวูฟ มันต้องการล้างแค้นให้กับพรรคพวกของมัน มันสะกดรอยซีโนมอฟด้วยตัวของมันเอง จากนั้นมันก็กระโดดลงมาทางท่อระบายน้ำเพื่อหาเบาะแสด้วยสัญชาตญาณนักล่าของมัน ด้วยความเก๋าเกมที่ไร้เทียมทานของเจ้าวูฟ มันไม่เพียงแค่ตามล่าอีกฝ่ายแค่ฝ่ายเดียว มันยังวางกับระเบิดเพื่อปิดช่องไม่ให้ศัตรูของมันลอยนวลได้ ในเมื่อมันเกิดมาเพื่อล่ายังไงก็ต้องล่า แม้จะพลิกแผ่นดินก็ตาม พอเข้าไปลึกๆนั้นเจ้าวูฟมันก็ส่งเสียงคำรามเชิงท้าพวกซีโนมอฟทำนองว่ากูอยู่นี่อยากเจอกู มึงก็เข้ามาสิวะ แล้วมันก็มาตามคำท้าของเจ้าวูฟจริงๆล่ะครับ เมื่อซีโนมอฟมันก็ไต่ตามท่อระบายน้ำมาเล่นงานเจ้าพรีเดเตอร์ เจ้าวูฟยิงมันจนกระจุยทันที จนทำให้ซีโนมอฟกลายเป็นพวกลูกกระจอกด้วยน้ำมือของเจ้าวูฟครับ อย่างไรเสีย สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง เจ้าพรีเดเลียนก็ประจันบานกับเจ้าวูฟที่เป็นพรีเดเตอร์ชั้นสูงเข้า โดยที่เจ้าวูฟไม่ทันตั้งตัว ร่างของมันก็ชนเข้ากับผนังท่อระบายน้ำก่อนที่มันจะถอย เพราะมันเลือกที่จะไม่สู้ในที่แคบ ก่อนที่มันจะโผล่หน้าจากรอยแยกขึ้นมาด้านบน ส่วนเจ้าวูฟที่มันรู้ว่ามันกะจะสู้ในที่แจ้ง มันก็ตามล่าเจ้าพรีเดเลียนก่อนที่มันจะลอยนวลครับ เมื่อเจ้าพรีเดเลียนโผล่มาในเมือง เท่ากับว่าความวินาศก็เริ่มขึ้น เมื่อมันไล่ล่ามนุษย์ไปทั่ว ยังรวมถึงแครี่ที่เธออยู่ตามลำพัง เธอก็เอะใจว่ามีเมือกน้ำลายที่ไหนหยดใกล้ๆเธอ ก่อนที่เธอจะมาล้างเมือกเหนียวๆในร้าน ก็เจอเจ้าพรีเดเลียนอยู่ในร้าน เธอก็กรีดร้องด้วยความตกใจ ก่อนที่เธอจะรีบหาทางหนีเอาชีวิตรอดในร้านของเธอ แต่มันก็ปิดกั้นเธอ เลยทำให้แครี่จนมุม แล้วมันก็ฆ่าเธออย่างโหดเหี้ยม ทางด้านเอ็ดดี้ที่เขามีเรื่องไม่สบายใจ เขามาเจอกับดัลลัสที่บาร์แห่งหนึ่ง และเขานั้นก็อยากกินเหล้าย้อมใจด้วย พร้อมกับระบายเรื่องที่ไม่สบายใจ ตอนตามหาเร จนเขาไม่รู้จะบอกแครี่ยังไง เพราะเขากลัวเธอที่รักสามีมากๆ จะรับไม่ได้กับเรื่องนี้ สิ่งที่เอ็ดดี้เล่าออกมาทำเอาดัลลัสเอะใจเข้าครับ ระหว่างที่ทั้งสองคุยกัน เอ็ดดี้ก็ได้รับแจ้งว่ามีระเบิดที่ท่อระบายน้ำของเมืองกันนิสัน ซึ่งมันเป็นจุดเดียวที่เจ้าพรีเดเตอร์อย่างเจ้าวูฟประกาศศึกกับเจ้าพรีเดเลียน นั่นทำให้สีหน้าของเอ็ดดี้เริ่มเครียดทันที ก่อนที่ดัลลัสเห็นเพื่อนไม่สบายใจ จึงเสนอตัวว่าเขาจะช่วยเอ็ดดี้ในครั้งนี้ด้วย ก่อนที่ทั้งสองจะลุกออกจากร้านไปทันทีครับ สงครามระหว่างเอเลี่ยนไฮบริดกับพรีเดเตอร์ชั้นสูงก็เปิดฉากทันที เมื่อเจ้าวูฟไล่ล่าเจ้าพรีเดเลียนไม่ยั้ง เจ้าพรีเดเลียนมันก็หนีตายเพราะอีกฝ่ายตึงกว่า จนมันมุ่งหน้ามาทางโรงไฟฟ้าของเมืองกันนิสันทันทีครับ แล้วก็เป็นเวลาเดียวกันกับริกกี้ที่นัดเจอกับเจสซี่ที่สระว่ายน้ำในโรงเรียนพอดี จนกระทั่งทั้งสองเข้ามาในสระว่ายน้ำของโรงเรียนด้วยกัน เจสซี่ที่อยู่กับริกกี้ตามลำพัง เธอก็เริ่มถอดเสื้อผ้าให้ท่าริกกี้เต็มที่จนเหลือแค่ชุดชั้นใน แล้วเธอก็พยายามเข้าหาริกกี้เพื่อจะมีอะไรด้วยกันให้เป็นแค่สวรรค์ของสองเรา แต่สวรรค์ของทั้งสองต้องล่มทันทีเมื่อแฟนเก่าเจ้ากรรมนายเวรอย่างเดลมาด้วย ซึ่งเดลนั้นมาตามคอนเซปต์ฉบับหมาหมู่ แล้วก็มาหาเรื่องริกกี้และด่าทอว่ามึงมายุ่งกับผู้หญิงของกูทำไม ริกกี้ที่หมั่นไส้เดลเป็นทุนอยู่แล้ว เขาก็เข้าไปเล่นงานเดลจนกระทั่งตกน้ำเดลและริกกี้ซัดกันน่วมในน้ำต่อหน้าเจสซี่ จังหวะนั้นเจ้าวูฟมันก็ออกตามล่าเจ้าพรีเดเลียนเข้ามาในโรงไฟฟ้า ซึ่งเจ้าพรีเดเลียนนั้นมันฉลาดมากและมันไม่ยอมโดนล่าอยู่ฝ่ายเดียว ก่อนมันจะใช้หางฟาดเจ้าวูฟจนตกจากที่สูง เลยทำให้ซี่เหล็กเสียบขามันอย่างจัง นั่นทำให้เจ้าวูฟแค้นใจจึงสาดกระสุนใส่เจ้าพรีเดเลียนไม่ยั้งทำให้โรงไฟฟ้าของเมืองกันนิสันระเบิดออกทันที เลยทำให้ทั้งเมืองนั้นมืดสนิททันที พร้อมกับเสียงคำรามอันเคียดแค้นของเจ้าวูฟ ตัดมาที่เดลรุมริกกี้กลางสระว่ายน้ำ จู่ๆเขาก็ผิดสังเกตที่ไฟในโรงเรียนดับอย่างเป็นปริศนา ก่อนจะมีบางอย่างโผล่มาในความมืด ซึ่งก็คือมีซีโนมอฟตัวหนึ่ง มันไล่ล่าพวกเขาลงในสระว่ายน้ำพอดี คนอื่นๆเห็นท่าไม่ดี รีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอดแต่ช้าไป นั่นทำให้พรรคพวกของเดลที่หนีไม่ทันเพื่อนๆ ก็โดนมันเล่นงานไปหนึ่งคน ส่วนคนที่เหลือก็สติแตกจะหนีออกมาทางหน้าต่าง โดยที่เดล ริกกี้ และเจสซี่ที่หนีรอดมาได้ก่อนหน้า ส่วนพรรคพวกของเดลอีกคนที่ตามมาหลังสุดก็โดนมันเล่นงานจนตายไปแล้วด้วยอีกคนเช่นกันครับ ตัดมาที่เคลลี่ ทิมและมอลลี่อยู่ด้วยกันตามฉบับครอบครัวสุขสันต์แต่มันกลายเป็นคืนสำหรับครอบครัววิปโยคแทน เมื่อซีโนมอฟเข้ามาเล่นงานครอบครัวพวกเขาทว่าโชคร้ายที่ทิมพยายามปกป้องลูกเมีย เขาก็โดนซีโนมอฟที่ไหนไม่รู้เขมือบเขาไปต่อหน้าต่อตา จนเคลลี่ต้องพามอลลี่หนีเอาชีวิตรอดด้วยสัญชาตญาณนาวิกโยธินของเธอ ตัดมาที่พรรคพวกของเดลที่โชคร้าย ก็กลายเป็นอาหารอันโอชาของซีโนมอฟอย่างน่าอนาถทันใดนั้นเจ้าวูฟผู้เคียดแค้นมันก็โผล่มาพอดี มันเข้ามาจัดการซีโนมอฟจนตายคาที่ก่อนที่มันจะกระชากศพทุกอย่างลงในสระน้ำก่อนที่มันจะเทน้ำสีฟ้าประจำตัวของมัน เพื่อทำลายศพพวกนั้นทันทีครับ แล้วก็เป็นจังหวะที่ริกกี้ที่มาพร้อมกับเดลและเจสซี่ เขาก็รีบขอความช่วยเหลือจากเอ็ดดี้ที่เขามาในที่เกิดเหตุพร้อมกับดัลลาสพอดี ดัลลาสเห็นสภาพน้องชายที่ขวัญผวา จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น ริกกี้รีบบอกว่าที่สระว่ายน้ำมันมีตัวอะไรไม่รู้ มันเขมือบเพื่อนที่โรงเรียนไปต่อหน้าต่อตา นั่นทำให้เอ็ดดี้กับดัลลาสตามไปสำรวจภายในโรงเรียน ก็พบว่าบริเวณสระว่ายน้ำนั้นไม่มีรอยอะไรเลย นอกจากมีก้อนไม่ไหม้อยู่ก้นสระก่อนที่พวกเขาจะสำรวจตามส่วนต่างๆ ก็พบรอยเลือดของมนุษย์มากมายเต็มตามตู้ล็อกเกอร์ ดัลลาสมองว่ามีเรื่องไม่ดีคืบคลานมาทางพวกเราอยู่ จึงพูดกับเอ็ดดี้ว่านายต้องแจ้งเรื่องนี้ให้ทางการรู้แล้วล่ะ จากนั้นพวกวัยรุ่นที่รอดชีวิตก็ขึ้นรถของเอ็ดดี้เพื่อความปลอดภัย ในเวลาต่อมา ดาซี่ คุณแม่ที่เป็นเจ้าของร้าน ซึ่งเธอก็เป็นภรรยาของบัดดี้และคุณแม่ของแซมผู้เคราะห์ร้าย เธอก็กลับมาดูความผิดปกติที่ร้านอาหารของเธอ พอเธอมาเช็คในครัวก็ต้องช็อกทันที นั่นก็คือศพของแครี่ที่ตายอย่างสยอง ก่อนที่เธอจะวิ่งออกมาจากร้านเพื่อขอความช่วยเหลือ แล้วเธอก็เจอรถของเอ็ดดี้อยู่พอดี พวกเขาเลยจอดเพื่อคุยกับคุณแม่ดาซี่ทันที ซึ่งคุณแม่นั้นเธอก็เล่าไปร้องไห้ให้เอ็ดดี้ฟังไปด้วยความผวา แบบที่เธอไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต เธอบอกว่าแครี่ที่เป็นเมียของเรนั้น ตายในสภาพสยองมากที่ร้านเธอ เอ็ดดี้ได้ฟังก็ช็อกมาก จนดัลลาสลงจากรถเหมือนรู้ว่าดาซี่นั้นเจอเรื่องร้ายๆมาแน่ๆ จึงบอกกับเอ็ดดี้ว่านี่พวกตอนนี้เราต้องการปืนแล้วล่ะ จากนั้นพวกเขามาที่ร้านขายอุปกรณ์ปืน ซึ่งร้านนั้นมีปืนมากมายให้เลือก ก่อนที่พวกเขาจะจ่ายปืนให้คนอื่นๆ ทีละคน เหมือนรู้ว่ามีเรื่องร้ายๆ ได้เกิดขึ้นที่เมืองกันนิสันแล้วล่ะครับ นั่นทำให้พวกเขาได้พันธมิตรโดยบังเอิญ ตั้งแต่ชายเมายาที่เสพยาที่นั่นสองคน เขารีบยกมือร้องขอชีวิตว่า อย่าทำอะไรพวกเขาเลย และก็มีเคลลี่ที่พามอลลี่หนีตายท่ามกลางสายฝนตามมาด้วยอีกคน ซึ่งเธอนั้นเพิ่งเสียสามีจากการโดนซีโนมอฟ แต่โชคดีที่ร้านนี้ยังพอมีไฟที่ใช้ได้อยู่บ้าง เอ็ดดี้จึงใช้วิทยุสื่อสารติดต่อไปทางกองกำลังแห่งชาติ ให้มาช่วยเหลือพวกเขาที่เมืองกันนิสันที แต่โชคดีที่ติดต่อได้ นั่นทำให้กองกำลังเสริมรับทราบและตามมาช่วยพวกเขาทันทีครับ เมื่อกองกำลังเสริมได้มาที่เมืองกันนิสันเป็นที่เรียบร้อย พวกเขาก็ออกลาดตระเวน ซึ่งเมืองนี้ไม่ต่างอะไรจากการเคอร์ฟิวเลยล่ะครับ ก่อนที่จะติดต่อกับเอ็ดดี้เป็นช่วงๆ ในฐานะที่เอ็ดดี้เป็นนายอำเภอว่า ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ถนนเส้นหลักของเมืองแล้ว พร้อมกับกองกำลังเสริมมากมายเพื่อช่วยพวกเขา แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อพวกซีโนมอร์ฟทั้งหลายก็พุ่งมาเล่นงานกองกำลังทันที โดยอาศัยทีเผลอในความมืด เลยทำให้พวกทหารสาดกระสุนยิงใส่พวกมันไม่ยั้ง แต่ก็มีบางส่วนที่โชคร้าย ภายนอกนั้นเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เลยทำให้เจ้าพรีเดเลียนที่มาโผล่ที่โรงพยาบาล มันก็ดูลาดเลาตามห้องต่างๆของโรงพยาบาล ซึ่งมันก็ผ่านมาทางห้องเด็กอ่อนด้วย มันกวาดสายตามาเจอกับคุณแม่ป้ายแดงที่กำลังจะรอคลอดลูกอยู่พอดี คุณแม่ป้ายแดงคนนั้นเห็นมันก็กรี๊ดด้วยความผวามากๆเลยล่ะครับ มันก็จ้องมาทางคุณแม่ป้ายแดงคนนั้น และมันรู้ว่าคุณแม่คนนี้รอคลอด ก่อนที่มันจะกัดหน้าคุณแม่ป้ายแดง พร้อมกับปล่อยบางอย่างคล้ายๆกับ facehugger ทำเพื่อขยายพันธุ์ของมันในร่างคุณแม่ป้ายแดงผู้โชคร้าย ตัดมาที่พวกดัลลาสที่พยายามรับมือกับความวินาศที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นจังหวะที่ดัลลาสตระเวนอย่างระมัดระวัง ก็พลาดท่าให้กับเจ้าวูฟที่ใช้กลพรางตาเข้าเล่นงาน เลยทำให้ร่างของเขาโดนจับ ก่อนที่มันจะใช้ร่างของดัลลาสเป็นเหยื่อล่อเพื่อล่อทั้งพรีเดเลียนและซีโนมอฟให้เข้ามา แต่นับว่าดัลลาสยังโชคดีที่เขารู้สึกตัวอยู่ เขารีบคว้าปืนเพื่อยิงเชือกที่แขวนเขานั้น จนเชือกขาด ร่างเขาก็เลยตกลงสู่พื้น บวกกับซีโนมอฟมันก็โผล่มาตามที่เจ้าวูฟวางหมากไว้จริง ๆ ครับ มันก็พุ่งมาเล่นงานดัลลาสทันที แต่ว่ามันก็เสร็จเจ้าวูฟจนตายคาที่ ก่อนที่เจ้าวูฟจะมองหน้าดัลลาสราวกับบอกเป็นนัยยะว่าก็แค่ต้องการทำให้เด็กมันดู จากนั้นชายเมายาสองคนเข้ามาช่วยดัลลาสก็ชักปืนยิง แต่ก็ถูกเจ้าวูฟฆ่าตายทีเดียวถึงสองคน ก่อนที่เดลจะสู้กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่เขาไม่ทันระวังตัว ก็โดนเลือดที่มีฤทธิ์เป็นกรดของซีโนมอฟราดเขาทำให้เขาดิ้นทุรนทุรายจนสิ้นใจตายไม่ต่างจากโดนสาดน้ำกรดที่มีฤทธิ์รุนแรง จากนั้นซีโนมอฟอีกตัว มันก็บุกเล่นงานเจ้าวูฟจากด้านหลังทำให้ปืนของมันเสียไปแล้วหนึ่งกระบอก ก่อนที่มันจะเหวี่ยงร่างมันจนกระเด็นด้วยแรงมหาศาล เรียกได้ว่าเมืองกันนิสันกลายเป็นสมรภูมิของพวกมันในทันที ในเมื่อในปืนยิงพลาสมาที่ไหลของวูฟได้รับความเสียหาย แต่วูฟได้ดัดแปลงมันให้เป็นปืนพกพลาสมาสำหรับฆ่า เรียกได้ว่าสมกับเป็นพรีเดเตอร์ชั้นสูงที่มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเลยล่ะครับ ตัดมาที่โรงพยาบาล คุณหมอจะมาดูอาการของคุณแม่ป้ายแดงคนนั้น แต่เขาต้องตกใจที่คุณแม่ป้ายแดงคนนั้น กลายสภาพที่เหมือนดักแด้กำลังกรีดร้องออกมาด้วยความผวา ก่อนที่จะมีบางอย่างประทุออกจากท้องของคุณแม่ป้ายแดงผู้โชคร้าย จากนั้นเอเลี่ยนน้อยที่เป็นลูกผสม ระหว่างซีโนมอฟกับมนุษย์ แถมมันยังร้องออกมาเหมือนทารกเลยทีเดียว ตัดมาที่คนที่รอดชีวิตวิ่งมาตามถนน โดยที่ดัลลาสนำทีมทุกคนมาเจอกับกองกำลังแห่งชาติ แต่พอดัลลาสกวาดสายตาดูรอบๆ ก็พบว่าพวกเขานั้นโดนซีโนมอฟฆ่าจนยกกองร้อย ไม่เหลือแม้แต่ความหวังที่จะรอดให้กับพวกเขาเลยทำให้ดาซี่ถึงกับโฮออกมาด้วยความสิ้นหวังทันทีครับ จากนั้นเอ็ดดี้ที่เจอวิทยุสื่อสารของพวกทหารที่ยังใช้ได้ เขาก็รีบวิทยุไปหาต้นทางของพวกเขา แล้วก็โชคดีที่พันเอกสตีเวนส์ซึ่งเขานั้นเป็นผู้บัญชาการทหารเพื่อขอความช่วยเหลือ และขอแผนอพยพผู้คนที่หนีตายจากเมืองกันนิสัน ก่อนที่เขาจะแนะนำเอ็ดดี้ว่าให้พาทุกคนไปที่กลางเมือง อีก สามสิบ นาทีจะมีเครื่องบินมารับพวกเขา นั่นทำให้คนอื่น ๆ ที่ยังมีความหวังที่จะรอดก็ทยอยกันขึ้นรถทหาร เพื่อขับไปทางกลางเมือง เพื่อให้เครื่องบินมารับพวกเขาทันทีครับ เมื่อพวกเขาขึ้นรถทหารกันมาแล้ว เคลลี่ยังคงสงสัยว่ารัฐบาลจะหลอกพวกเราหรือเปล่า เนื่องจากที่นั่นมันเป็นกลางเมืองเลยนะ มันจะไม่เสี่ยงเกินไปเหรอ การไปที่นั่นอาจทำให้พวกเขาถูกล้อมด้วยเหล่าซีโนมอฟ เราควรออกไปจากที่นี่ดีกว่าไหม และเธอเสนอไปว่าเราควรไปเอาเฮลิคอปเตอร์ที่โรงพยาบาลดีกว่า ทว่าเอ็ดดี้กับดาซี่ไม่คิดเช่นนั้นครับ จึงแย้งเคลลี่ว่าเธออคติมากไปหรือเปล่า รัฐบาลดีๆที่ไหนเขาจะโกหกประชาชนในหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ นั่นทำให้เสียงแตกออกเป็นสองฝ่ายทันทีครับ แต่ไม่ว่าจะเลือกทางไหน มันก็ยิ่งกว่าเสี่ยงเลยล่ะครับ พอคนในรถเถียงกันไปเถียงกันมาสักพัก ก็มีรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ ดัลลาสจึงถามทุกคนให้เลือกว่าใครจะไปเอาเฮลิคอปเตอร์ที่โรงพยาบาล หรือจะไปกลางเมืองตามที่พันเอกสตีเวนแนะนำทว่าคนที่อยู่เป็นรถกระบะก็เป็นเจ้านายของริกกี้ ซึ่งเขานั้นมีชื่อว่าดรู เป็นเจ้าของร้านพิซซ่าที่หนีตายมา เขาเลยรีบลงจากรถเพื่อขอติดรถไปโรงพยาบาล ก่อนจะเห็นว่าคนที่มากับดัลลาสที่ไปโรงพยาบาล ก็มีดัลลาสเป็นที่แน่นอน มีเคลลี่ ดรู ริกกี้ เจสซี่ เคลลี่และมอลลี่ ลูกสาวของเธอ ก็รวมกันเป็น เจ็ด คน ส่วนคนที่ไปกับเอ็ดดี้ก็มีดาซี่เป็นที่แน่นอนแล้ว เมื่อพวกของดัลลัสมาถึงที่โรงพยาบาลเพื่อหาทางรอด ก็เป็นจังหวะที่เจ้าพรีเดเตอร์อย่างเจ้าวูฟมันก็สะกดรอยตามล่าเจ้าพรีเดเลียนซีโนมอฟทั้งหลายก็บุกมาที่โรงพยาบาลพร้อมกับถีบจนกระจกแตก พร้อมกับปืนพลาสมาในมือ จากนั้นพวกดัลลัสก็ตระเวนตามภายในโรงพยาบาลอย่างระมัดระวัง ที่นั่นนับว่าเต็มไปด้วยเลือดและกลิ่นคลอคลุ้งของซากศพที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุมากมาย ในระหว่างนั้นเจ้าของร้านพิซซ่าอย่างดรูก็กลายเป็นผู้โชคร้ายที่โดนซีโนมอฟไปรับประทานจนสิ้นใจตาย ส่วนเจสซี่ที่สติแตกที่พวกมันเล่นงานเธอ จนทำให้เธอกรีดแล้ววิ่งหนีเตลิดไป แล้วก็เป็นจังหวะที่เจ้าวูสก็เจออริเก่าอย่างเจ้าพรีเดเลียนทันที มันได้เปิดฉากล้างแค้นมันกลางโรงพยาบาล ในจังหวะที่มันโยนกงจักรมรณะที่คมพอๆกับดิสมรณะในพรีเดเตอร์ภาค สอง มันใช้เพื่อฆ่าซีโนมอฟจนตายเรียบ แต่มันก็พลาดท่าไปฆ่าเจสซี่ที่หนีเตลิดด้วยความสติแตกจนเธอตายไปแบบไม่รู้อิโนอิเน่ครับ ริกกี้ที่เห็นร่างหญิงที่เขาชอบตายต่อหน้าต่อตา ก็แค้นใจจนสาดกระสุนไล่ยิงเจ้าพรีเดเตอร์อย่างเจ้าวูฟไม่ยั้ง แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้จัดการเจ้าวูฟก็มีซีโนมอฟมาเล่นงานเจ้าวูฟจนตัดหน้าไปเสียก่อนครับ จังหวะนั้นริกกี้เห็นปืนพลาสมาของเจ้าวูฟตกอยู่ เขามองหน้าดัลลาสผู้เป็นพี่ชายว่าจะเอาไงดี แต่ไม่ทันที่เขาได้ตัดสินใจ ริกกี้ก็โดนเจ้าพรีเดเลียนใช้หางอันแหลมคมแทงจากด้านหลัง จนเขาได้รับบาดเจ็บต่อหน้าต่อตาดัลลาส ดัลลาสก็แค้นใจมากจึงใช้ปืนไล่ฆ่ามันที่มันทำกับน้องชายผู้เป็นที่รักของเขาทันทีครับ ในขณะที่ดัลลาสกำลังร้องไห้ด้วยความเสียใจที่ทำให้น้องชายเลือดตกยางออก ทุกคนต้องพยุงดัลลาสหนีไปบนดาดฟ้าเพื่อเอาชีวิตรอด จนกระทั่งพวกเขามาบนดาดฟ้าก็นับว่าโอกาสของพวกเขายังเหลืออยู่ เนื่องจากเฮลิคอปเตอร์ก็จอดรออยู่พอดีครับ แต่อุปสรรคของพวกเขาก็คือพวกซีโนมอร์ฟมันยั้วเยี้ยเต็มไปหมด ดัลลาสที่คว้าปืนพลาสมาของเจ้าวูฟไว้ก่อนหน้า จึงบอกกับทุกๆ คนให้รีบหนีขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไป ส่วนเขานั้นจะยิงสกัดเปิดทางให้ด้วยปืนพลาสมาของเจ้าวูฟยิงพวกซีโนมอร์ฟในขณะเดียวกัน คนที่เหลือที่มากับเอ็ดดี้ก็รีบมาสมทบกับประชาชนที่ใช้รถกระบะตั้งป้อมยิงสู้ซีโนมอร์ฟที่มาจากไหนไม่รู้ พวกเขาก็สกัดสู้พวกมัน ราวกับว่าเมืองนี้มีสงครามมาเยือนเลยล่ะครับ เอ็ดดี้รีบโทรไปหาพันเอกสตีเวนส์ว่าเครื่องบินที่ติดต่อไปจะมาถึงหรือยัง พวกเราจะไม่ไหวแล้ว แต่เอ็ดดี้นั้นก็ไม่รู้ว่าพวกเขานั้นโดนหลอกและไม่เชื่อที่เคลลี่เตือนตั้งแต่แรก โดยที่เครื่องบินจะมารับนั้น นอกจากจะไม่มีจริงแล้ว มันกลายเป็นเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง แรปที่มาเพื่อส่งพัสดุที่จุดนั้นตามคำสั่งพันเอกสตีเวนส์อีกด้วย จากนั้นพันเอกสตีเวนส์กลับสั่งให้เอ็ดดี้พาคนอื่นหนีไปซะอย่างนั้น โดยมีข้อแม้ว่าหนีให้พ้นระยะ สิบ ไมล์ ตัดมาที่ดัลลาสที่เกือบจะเสียท่าเจ้าวูฟ เจ้าวูฟมันโผล่มาทำให้ดัลลาสเห็นแบบนั้น เขาก็รีบวิ่งหนีไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ และหนีจากเมืองนี้ไปพร้อมกับเพื่อนๆอย่างฉิวเฉียดเลยล่ะครับ ส่วนเจ้าวูฟมันก็ควักแส้ที่เป็นอาวุธประจำกาย เข้าจัดการซีโนมอร์ฟลูกกระจอกจนราบคาบกันหมด พอจัดการได้สักพักหนึ่งก็ได้เวลาพรีเดเลียเข้าสู่สังเวียนตรงๆสักที ราวกับปล่อยสมุนออกมาสู้ตั้งนาน เจ้าวูฟชักหอกขึ้นมา แล้วก็พยายามสู้กับอีกฝ่าย โดยไม่สนว่ามันจะใหญ่มาจากไหน ทั้งสองก็สู้กันไปสู้กันมา มันก็โดนเจ้าพรีเดเลียนอัดกระเด็น แต่ด้วยที่มันถือคติฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ มันก็ถอดอาวุธบางอย่างออกเพื่อจะได้บวกกันให้รู้ว่าข้าคือของจริง เจ้าวูฟมันก็พุ่งเข้าใส่พรีเดเลียนอย่างเต็มกำลัง ทั้งสองก็ผลัดกันตะบันกันคนละที แบบไม่สนไซส์ว่าใครเล็กใครใหญ่ แม้ว่าพรีเดเลียนมันจะตัวใหญ่และเป็นไฮบริดก็ตาม ส่วนพวกที่กำลังจะหนีขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ก็ต้องสกัดต้านพวกซีโนมอร์ฟลิ่วล้อของพวกมันไม่ให้มายุ่มย่ามในห้องโดยสาร เจ้าวูฟอาศัยไหวพริบที่มีงัดกรงเล็บของมันเข้าเสียบใต้คางของเจ้าพรีเดเลียนจนเลือดพุ่งกระฉูด แต่เจ้าพรีเดเลียนก็เอาคืน ด้วยการเอาหางเสียบร่างเจ้าวูฟทันที ทันใดนั้นเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ก็มาแจกพัสดุเพื่อปิดฉากความวินาศทันที นั่นทำให้ทั้งเจ้าวูฟและเจ้าพรีเดเลียนที่เสมอกันก็โดนฌาปนกิจไปด้วยกันทั้งคู่ ส่วนดัลลาสกับคนอื่นที่หนีขึ้นเฮลิคอปเตอร์ พวกเขาหนีขึ้นน่านฟ้าพอดี แต่ก็ไม่พ้นรัศมีความแรงของพัสดุจากเครื่องบินรบลำนั้น เลยทำให้เฮลิคอปเตอร์เสียการควบคุม จนทำให้เครื่องบินตกสู่เบื้องล่างทันที แต่นับว่าเวลาผ่านไปที่ยังโชคดี ไม่มีใครถึงแก่ความตายสักคน แต่ไม่เพียงแค่นั้น จุดที่ตกมันเป็นจุดที่ทหารคอยซุ่มยิงทันที ทั้งดัลลาส เคลลี่และคนอื่นๆ พากันจับปืนสู้ปกป้องตัวเองอย่างเต็มที่ ก่อนที่ทหารคนหนึ่งจะบอกให้ดัลลาสส่งปืนมา ดัลลัสก็ส่งปืนให้ทหารพวกนั้นทันที เหมือนกับว่าเขาน่าจะมาช่วยพวกเราจริง ๆ จึงบอกพวกทหารว่าน้องชายเขาต้องการหมอ นั่นเท่ากับว่าในตอนนี้เหลือรอดเพียง สี่ คน นั่นก็คือดัลลัส เคลลี่ มอลลี่ และริกกี้ที่อาการสาหัส ตัดมาที่ตอนจบของเรื่อง ซึ่งกองทัพได้ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนได้รับการช่วยชีวิตเมื่อเรื่องร้ายๆผ่านพ้นไป จากนั้นปืนพกพลาสมาของวูฟก็ถูกยึดจากดัลลัสก็กลายเป็นของกลางฝ่ายกลาโหมเป็นที่เรียบร้อย ไม่นานหลังจากนั้นพันเอกสตีเวนส์ก็มอบปืนพลาสมาให้กับคุณยูทานี่ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของบริษัทยูทานี่เพื่อเก็บรักษาเอาไว้ โดยอ้างว่าโลกยังไม่พร้อมสำหรับเทคโนโลยีประเภทนี้ ก่อนที่จะกระเป๋าใส่อาวุธของเจ้าวูฟเพื่อไปพัฒนาเพื่อการวิจัยในครั้งต่อไป และมันอาจเป็นนวัตกรรมที่จะต่อยอดให้มวลมนุษย์ได้ในอนาคต ราวกับว่ามันจะมีภาคต่อ แต่ไม่รู้จะได้ทำอีกเมื่อไหร่ แล้วหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ